วันนี้เรามากันที่น้ำตกตาดใหญ่เป็นน้ำตกตาดใหญ่ที่ได้ชื่อว่าเป็นมุม unseen แห่งใหม่ของเมืองไทย ซึ่งได้รับการประกาศผลเป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen New Chapter สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากธารห้วยตาดฟ้าเกิดเป็นสายน้ำใสไหลกระโจนลงจากผาสูง กับเส้นทางเดินเท้าลงสู่เบื้องล่างอันสุดแสนผจญภัย น้ำตกตาดใหญ่ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำตกตาดใหญ่หรือน้ำตกผาแคนยอน ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าชุมชนซึ่งสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงชัน ตัวน้ำตกประกอบไปด้วยชั้นเล็กๆ จากลำห้วยตาดฟ้าลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ ผ่านชั้นหินทราย หินโคลน และหินดินดานก่อนจะมาถึงบริเวณช่วงปลายของน้ำตก ซึ่งมีลักษณะเป็นผาหินสูงชันหน้าตัด และมีความสูงกว่า แปดสิบ เมตร โดยการชมทิวทัศน์ของตัวน้ำตกตาดใหญ่จะแบ่งเป็น สาม จุดหลักๆด้วยกัน คือจุดขอบผา จุดชมวิว และจุดก้นเหว จุดขอบผา โซนหนึ่ง จากจุดจอดรถนักท่องเที่ยวจะต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เพื่อลัดเลาะลงไปยังธารน้ำตกที่บริเวณขอบผา บางช่วงของเส้นทางจำเป็นต้องปีนป่าย แนะนำว่าให้เดินด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรยืนหรือเข้าใกล้ขอบผามากจนเกินไป จุดชมวิว โซน สองถึงสี่ จากจุดจอดรถนักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการรถไถของชาวบ้านเพื่อนั่งเข้าไปยังจุดชมวิว เส้นทางเป็นเนินชันๆระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร ค่าบริการทั้งไปและกลับ สองร้อย บาทต่อคณะ นั่งได้ประมาณ สิบ คน เมื่อถึงบริเวณจุดชมวิวก็จะสามารถมองเห็นตัวน้ำตกตาดใหญ่จากอีกฝั่ง โดยแบ่งเป็น สาม โซน โดยโซนที่สองจะอยู่สูงที่สุดและโซนที่ สามถึงสี่ จะเป็นทิวทัศน์ที่ลดระดับลงไป ซึ่งต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จุดชมวิวก้นเหว โซน ห้า จากจุดชมวิวโซนที่สี่ จะมีทางเดินให้เลือกลงไปสู่เบื้องล่างของตัวน้ำตกตาดใหญ่สองทางคือ หนึ่ง ทางเดินบันได หกร้อย ขั้น สอง ทางเดินแบบตัดระยะทางโดยการดึงเชือก นักท่องเที่ยวสามารถเลือกลงและขึ้นด้วยวิธีไหนก็ได้แล้วแต่พละกำลัง สำหรับเส้นทางเดินบันไดอาจจะต้องเดินไกลนิดหน่อยประมาณ สี่ร้อย เมตร แต่ไม่ต้องปีนป่ายผจญภัยอะไรมากนัก ออกแรงเฉพาะตอนเดินขึ้นส่วนทางเดินแบบตัดจะมีระยะทางเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร แต่จะเป็นเส้นทางลาดชันจำเป็นต้องจับและดึงเชือกตลอดเวลา ควรสวมถุงมือและเมื่อถึงเบื้องล่าง เราก็จะเห็นการแบ่งชั้นของโตรกผาและม่านน้ำตกได้อย่างชัดเจน จุดนี้สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วย นอกจากนี้บริเวณเบื้องล่างยังมีการค้นพบฟอสซิลรอยเท้าของสัตว์ดึกดำบรรพ์และชั้นหินหลากหลายประเภททั้งหินทรายแป้ง หินโคลน หินดินดานและหินลาดที่เป็นกลุ่มหินโคราช โดยระบุได้ว่าการเกิดขึ้นของน้ำตกตาดใหญ่อยู่ในช่วงยุคไทรแอสซิกตอนปลาย หรือกว่า สองร้อย ล้านปีมาแล้วนั่นเอง ในแต่ละปีปริมาณของน้ำอาจมีความแตกต่างกันไป แต่ช่วงเวลาที่น้ำตกตาดใหญ่จะสวยงามที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ตุลาคม การเดินทางจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ มุ่งหน้าอำเภอน้ำหนาวใช้ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หกหก ต่อเนื่องไปยังทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ดห้า และ สิบสอง ผ่าอำเภอโคกมนรวมระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากนั้นจะมีป้ายบอกทางเพื่อเข้าไปตัวลานจอดรถอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร โดยน้ำตกตาดใหญ่จะอยู่ทางซ้ายมือ อย่ารอช้า วางแผนเที่ยวเลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากไปน้ำตกตาดใหญ่กับใคร แล้วเจอกันที่น้ำตกตาดใหญ่